ไปอ่ะ
พี่ถอยรถมาใหม่แล้วนะ
ไป
ถอย เอส ยู วี มาเลย แบงค์ เดี๋ยวพี่ไปพัทเดี๋ยวพี่ว่าจะไปพัทยาว่ะสงกรานต์ออกมาเล่นกับพี่ว่ะ โดนอะไรวะ สงกรานต์เนี่ยนะ โอ้โห เฮีย เซเลบริตี้มัน meeting นี่เลยนี่หว่าเรือยอชต์เหมือนกิวนั่นน่ะ ไอเอ็กอะ โฟมาเช่าเรือยอชต์ให้ลำ
ว่ามันไม่หนุกเท่าบ้านหรอกนะพี่แปลว่าพี่โบทอะ
ที่จริงอ่ะไม่ต้องเรือยอชต์หรอกคือไปพักพัทยาใช่ป่ะเอาเงินกิวอ่ะไป ไปเหมาเรือเนี่ยตกหมึกอ่ะ ไอ้ที่มันเป็นคาเฟ่ตกหมึกอ่ะลำหนึ่งเลยอ่ะ ให้พวกเราตกกันอ่ะหนุก
ได้อยู่
ๆอืม แบงค์เซิร์ฟเปิดฟาร์มไหนได้บ้างวะ คนคุกเหมือนเดิมปะ อืม เซ็งชิบหายมาไอ้ SteelSeries ใช้ไม่ได้กูว่าพวกไอ้เหี้ยแกไปไปฟ้องแน่เลยสัส โฟพี่ SteelSeries หมดเลยอ่ะทั้งคีย์บอร์ดทั้งเมาส์อ่ะควยเอ้ย
มันน่าโดนอยู่แล้วมันมันค่ายดังไม่ใช่หรอ
ไม่ที่จริงอ่ะมัน SteelSeries อ่ะมันมันใช้ได้หมดเว้ยแล้วมันมาบล็อก SteelSeries เว้ย
ผมว่ามันโดนอยู่แล้วแค่ช้าเร็ว
อืมพี่มีเมาส์ อี จี อยู่น่าจะใช้ได้ใช้เมาส์เดียว